ป้ายหมู่ที่14แล้วป้ายหมู่บ้านของหมู่ที่14ครับเราจะไป เยี่ยมผู้ป่วยอยู่ทางฟากคลองต้องข้ามสะพานไปอีก
แกเล่น สปาสวาซัมซอ
แคร่ไม้ไผ่ขนาดเล็กขนาดใหญ่ ไม้กวาดดอกหญ้าอย่างดี ไม้กวาดทางมะพร้าวไม้กวาดยางสำหรับ
ตอนนี้เรามาถึงสะพานเขียวแล้วครับ
แห้งใหญ่หมดขายราคา
สะพานเขียว
ราคา
สะพานหมู่ที่
เลยครับ
4และก็หมู่ที่ 14ตอนนี้นายก
ขายประจำ
ได้ตั้งชื่อไว้ว่าสะพานเขียว นะครับเดี๋ยวเราจะข้ามคลองไป หาผู้ป่วยฝั่งทางโน้นนะครับ ฝั่งทางโน้น ไปเลยนะครับไปเลยเดี๋ยวขึ้น นำรถประจำส่วนตัวนะครับ เนี่ย ร้านค้าตรงนี้ ผมเอป่า มีไซเกาหลี นะครับเนี่ยในค้าตรงนี้มีร้านค้าเดี๋ยวไปดูช่องนี้ก่อนมีคนไหม มีคนไหมลองดูเข้าไปลองเข้าไปที่ โอ้มี มาเต็มผู้ใหญ่ด้วยเหรอ มีคนมีร้านค้าเอาเข้ามาเลยมาซื้อนม มาซื้อนมให้ผู้สูงอายุนะครับโอ้ร้านนี้ร้าน อะไรเนี่ย มันประชารัฐ หานมก่อน หานมก่อน อยู่ตรงไหนโอ้มีของมากมายเนี่ยนะครับร้านนี้ แม่ค้าคนสวยแม่ค้าใจดี มีของจัดในเป็นระเบียบเรียบร้อย จัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เข้าซอยนี้ มาเข้ามาซอยนี้ นี่ก็มีเครื่อง อุปกรณ์ในการ เครื่องครัวแยกเป็นชั้นไว้ ครับตรงนี้ก็นี่มีเครื่องซอสพวกน้ำปลา อะไรต่ออะไรแยกไปเรียบร้อยชัดเจนอันนี้ก็มีเครื่อง มีสบู่ ของหอมแล้วก็ยาสีฟัน ถุงเท้ามี ถุงเท้ามีถุงมือ มีขนมคนโต นะครับมีรองเท้า ผมมีมาถึงนี่โอ้มี มีดนะครับมีทุกอย่างมีอิโต้มีเคียว มีขอ มี เนี่ยนะครับมีขอ พิเศษ แข็งแกร่งราคาถูกฟันไม้ได้นะครับโอ้มีสากกระเบือ โอ้มีสากเรียกสากตำพริก สากตำพริกมีครกมีสากหิน มีสากหิน โอ้นี่ก็มีหลายอย่างนะครับมีหลายอย่าง มีข้าวสารมีแก๊ส มีเตามีชั้นเตานมมาใส่จะอยู่ห้องนี้ โอ้มีนี่ครับมีนม นี่มีนม
แม่ไม้ไผ่ขนาดเล็กขนาดใหญ่ไม้กวาดดอกหญ้าอย่าง
มีนมมี
ไม้กวาดทางมะพร้าวไม้กวาดยาวสำหรับกวาด
อะไรนะ
กะทิ
บันไดไดโนขายราคากันเองราคาถูกเชิญครับเชิญครับรถขายบันไดขายไม้กวาดขายแค่ไม้ไผ่
กะทิ น้ำมัน ร้านนี้ไม่มีสุรานะครับไม่มีสุรา นะครับร้านนี้ถือว่าดีมากน้ำตาล เครื่องน้ำอัดลมได้แยกไว้เรียบร้อยโอ้นมอยู่นี่นมอยู่นี่ อ้าวเดี๋ยววันนี้เราจะเอานมไปฝาก ผู้สูงอายุที่เราจะไปเยี่ยมกันนะครับนี่ได้แล้วชั้นนม แล้วก็มีกาแฟ กาแฟห่อใหญ่กาแฟห่อเล็ก มีทุกอย่างนะครับถ้าใครจะมาบริการร้านนี้ก็ถือว่าเป็นร้านที่ดีแม่ค้ามานี่ นี่ครับ ถ่ายรูปแม่ค้าใจดี
อืม
แม่ค้าคนสวยนะครับใครจะมาซื้อของที่ร้านนี้ก็ถือว่าแม่ค้าบริการใจดีมากราคาถูก ถูกกว่าที่อื่นนะครับเป็นร้านประชารัฐ
อืม
ของ แถวนี้ของใหญ่หมู่บ้านแถวนี้ บ้านดอนพุทรานะครับแต่ตรงนี้เขาเรียกของใหญ่
อืม
เห็นไหมนะครับแม่ค้าใจดีตอนนี้ก็มีทาง หน้าสวยหน้างาม ครับมีทุกอย่างทุกชิ้น ใช้อะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเราไปเยี่ยมคนผู้สูงอายุกัน ซอยนี้นะครับ จะเข้าซอยนี้ไปหาผู้สูงอายุ สูงอายุอยู่ข้างหน้านี้เราจะไป
มันเป็นเลยแม่
ตอนนี้นะครับมาถึง บ้านผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง จะมาเยี่ยมคือบ้านหลังนี้นะครับเข้าปากทางแล้ว เขาอยู่ในนี้เราไปดูที่ว่าเขาอยู่กันยังไง เขาติดเตียงหรือเปล่า นี่ไงเจ้าของนะครับเจ้าของเสียยอดนะครับเสียยอด โน่นนะครับผู้ป่วย
อืม
ติดเตียงเดี๋ยวเราไปเยี่ยมกันตรงโน้น นี่เป็น สวัสดีครับสวัสดีครับเอาถ่าย
มาถ่ายอยู่
รูปออก ออกทีวีหน่อย นะครับเดินไม่ได้ เดินไม่ได้เลย
เดินไม่ได้เลย
ตั้งแต่ล้มนี่เดินไม่ได้เลยเข่า โค้ง
เดินก็ได้
ครับโอ้เดินไม่ได้กทมมาเยี่ยมแล้วใช่ไหมมายัง คุณนุ้ยมายัง
ยังมาไม่ถึง
อ๋อ ตอนนี้เอาเดี๋ยวผมสท.จ่อยนะครับ ได้มา ก่อนแล้วเดี๋ยวได้รับนมไหมนม กินของอ่อนๆนะครับขอให้สุขภาพ ขอให้เดินได้ไวๆเดินได้ไวๆเนี่ยมาเยี่ยมมาหาอยู่ผู้ป่วยเดินทางมาจาก
อยากจะเดินอยู่
ฝั่งคนโน้นนะครับเพื่อต้องการมา ถ่าย ลง YouTube ลงเฟซ ว่า คุณป้าก็ยาวเนี่ยเดินไม่ได้จริงๆนะครับเดินไม่ได้จริงๆไม่ใช่ว่าไม่เดินเพราะว่าล้มมาแล้วหัวเข่าก็โป นี่นะครับ หัวเข่าโป เนี่ยอสมไหนไม่อยู่ใช่ไหม
รับหลาน
อ๋อนับหลานเอา เดี๋ยวมาเอานมมาฝากนะครับแล้วก็ขอให้เดินได้ไวๆ นะครับวันนี้สท.
อยากจะเดินอยู่ป้า
จ่อยมาเยี่ยมแล้วทำ อย่างนั้นเนี้ย งั้นเอาอย่างนั้น ลาเลยกลับก่อนแค่นี้แหละ วันนี้ก็มาเยี่ยม ป้ายาวที่ได้ ล้มไปเดินไม่ได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขอลานะครับขอลาจะมาเยี่ยมผู้ป่วยนี้ก็ถือว่า มาเยี่ยมมาให้กำลังใจเรียบร้อยแล้วครับ
ดรอเวส